สวัสดีครับนะครับมีคลิปใหม่มาอีกแล้วของ BABYMONSTER ครับไปรับชมพร้อมกันเลยหน้าปกก็เป็นอาฮยอนนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเป็นยังไง 16 วิ ว้า โอ้โห อีกรอบ โอ้ my god นี่ขนาดได้ยินแค่นี้อยากฟังเต็มๆแล้วอะ แล้วอายอนแบบว่า มีความแบบดุดัน อีกรอบ เอาใหม่ใหม่ ชิชิ เยีย พบกันใหม่คลิปหน้าผมตื่นเต้นมาก อยากให้ถึงวันที่ 31 ไวๆนะ 4 ทุ่มเราพบกันไปแล้วครับ